สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว พระองค์เป็นผู้ที่สามารถตอบปัญหาไขปริศนาทั้งสามโลกได้ แต่สำหรับปุถุชนนั้น เรื่องของกรรมเวรเป็นเรื่องซับซ้อน เป็นสิ่งที่ลึกกว่าความนึกคิดของคนธรรมดา หากไม่ศึกษาก็ยากแท้ที่จะหยั่งถึงได้ จึงเกิดคำถามชวนให้สงสัยอยู่เสมอ ถึงวิธีแก้กรรม ลดกรรมให้ตนเองโดยใช้กรรมฐาน ซึ่งหากเราทำกรรมไม่ดีไว้ควรทำอย่างไร สามารถทำได้ดังนี้ ให้ตัดกังวล เลิกคิด เลิกเศร้าเสียใจ เลิกจิตตก ไม่มีใครไม่เคยทำผิด แต่ทำผิดแล้วสำนึกได้ และไม่ทำอีกเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ให้ปฏิบัติตามแนว ทาน ศีล ภาวนา ทานทำให้รวย ศีลทำให้สวย ภาวนาทำให้ปัญญาดี การให้ทานให้เพื่อลดกิเลสในตัว ทั้งความโลภและความโกรธ จะมีพรหมวิหารสี่ซึ่งประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขามากขึ้น การถือศีลห้า เพื่อรักษากาย วาจาให้ปกติ ไม่ให้พลาดไปทำผิด เพราะธรรมชาติของใจคนจะไหลหลงลงที่ต่ำได้ง่าย กว่าขึ้นที่สูง ศีลเป็นทางนำให้เกิดสมาธิ นำไปสู่การเกิดปัญญา การเจริญภาวนาเพื่อให้ได้ปัญญารู้แจ้ง ตามความเป็นจริงของรูปนาม คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา หรือไตรลักษณ์ และอสุภะ สิ่งที่ไม่สวยไม่งาม เช่นซากศพ ทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน กรรมฐานทำได้โดยตั้งมั่นไม่เสียเงินทองแต่อย่างใด ช่วยแก้กรรมได้โดยตรง มีผลมากที่สุด เป็นบุญใหญ่ที่สุด บุญที่ได้จากกรรมฐาน ได้ทั้งตัวเอง และสามารถอุทิศแผ่เมตตาให้บุคคลอื่นๆได้ ทำให้ทุกชีวิตดีขึ้น วิธีแก้กรรมให้ตนเองได้ผลดีเร็วขึ้นนั้น วิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันไป บางคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนตกงานบ่อย บางคนลำบากมาก หากินไม่ค่อยคล่อง บางคนเป็นลูกเกเร วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้คนเราเกิดมาแตกต่างกันไป แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวัง หนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้นมีอยู่ ซึ่งอาจทำได้หลายวิธีดังนี้ เวลาที่ทำบุญหรือทำความดีทุกครั้ง นอกจากจะทำบุญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่นการใส่บาตร การถือศีล หรือวิธีอื่นใดแล้ว การพูดคุยที่ช่วยให้ผู้อื่นสบายใจ การสนทนาธรรม การให้ธรรมทาน ร่วมบริจาคหนังสือธรรมะ ชี้แนะแนวทางแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับผู้สิ้นหวัง การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเปล่าแก่พระพุทธ เพียงหนึ่งแก้ว ให้กับหิ้งพระพุทธ การร่วมอนุโมทนา การทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปทำบุญกุศล การกวาดใบไม้ ทำสวน การทำความสะอาดห้องน้ำของส่วนรวม การดูแลคนแก่ เด็ก การที่เรามีจิตใจดีหรือตั้งใจดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าบอกชื่อตัวเองและนามสกุล เกิดวันที่ วันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพองค์พรหมที่ปกปักรักษากายสังขารวิญญาณลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวาย พูดถึงบุญที่ทำ เช่น ใส่บาตร ถือศีล สวดมนต์ ให้ทาน ลูกขอถวายบุญกุศลนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ รวมถึงองค์เทพ องค์พรหมทั้งหลาย ให้มีพระบารมีมากขึ้น ขอให้ทุกๆพระองค์นำส่ง บุญให้ลูกเจริญขึ้น ทั้งการงานการเงินและความรัก ให้ลูกมีเดช ปัญญา โภคะ ความสมบูรณ์ ทุกภพทุกชาติ ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้เจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมาทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มาร หรือหมู่พาล คือมนุษย์ เช่นบริวาร ญาติมิตร คนรับใช้ สามีภรรยา บุตร ธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ รับแล้วขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงขึ้น สูงขึ้น เต็มขึ้น เพื่อที่จะได้ช่วยสังคมให้สูงขึ้น และช่วยสร้างคนให้เป็นพระต่อไป เกิดปัญญาทางธรรมรับแล้ว ขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ และช่วยสร้างคนให้เป็นพระเกิดปัญญาทางธรรม สมบูรณ์พูนผลทุกอย่างด้วยบุญที่ทำนี้เทอญ สาธุ กรรมนั้นมีอยู่ เหตุแห่งกรรมก็มีอยู่ การดับกรรมมีอยู่ หนทางดับกรรมก็มีอยู่ จากพุทธวจนะของพระพุทธองค์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อร่วมส่งต่อเรื่องราวธรรมะดีๆ กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ